สวัสดีสมาชิกครับอ่ะอุปกรณ์ให้พร้อมครับนะจราจรสนพระโขนงครับเต็มระบบ
อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีครับเต็มระบบเต็มระบบจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรสน.พระโขนงครับ เอามาแล้วด้วยความสุภาพครับวันนี้ผมก็มากับพี่มานะนะครับมา อ่าชมนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของจราจรนะครับสน.พระโขนงนะครับโอ้โหกลางวันก็มีนะครับช่วงนี้รถติดมากครับท่านผู้ชมดูสิครับหน้า หน้าเลยหน้าสถานี บี ที เอส
เดี๋ยวผมให้ดูสภาพ
รถ ติดมากครับนะแต่ตำรวจก็มาตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรนี่สุดยอดมากๆนะครับนะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่มีตำรวจดีๆแบบกลุ่มนี้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชม รถติดๆนะครับถนนสุขุมวิทนี่โคตรติดเลยนะครับแต่คุณก็มาตั้งจุดกวดขันวินัยจราจร เน้นๆนะครับรถ มอเตอร์ไซค์ครับรถมอเตอร์ไซค์เลยเน้นๆเลยครับนะแต่ก็ไปว่าเจ้าที่ไม่ได้นะครับอำนาจหน้าที่ของเขามี อ่าเราไม่ขยายอะไรเยอะแยะนะครับวันนี้มาประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับนี่เห็นไหมครับมีชายชุดดำนะครับที่อยู่บริเวณตรงนั้นนะครับมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องนะเออข่าวออกมาไม่ให้ใครที่ ไม่สวมเครื่องแบบเนี่ยเข้าไปในจุดตรวจนะครับแต่เห็นไหมครับท่านผู้ชมทำไมมีครับนะเออทำไมมีตรวจค้นหรือไม่ อันนี้ผู้กำกับนะครับ เห็นชอบหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบนะครับผู้กำกับสน.พระโขนงเห็นไหมครับชายชุดดำๆนะครับอยู่บริเวณตรงนั้นนี่ครับวันนี้นะครับคุณสาธิตนะครับเป็น ผู้ควบคุมด่านนะครับตามป้ายก็มีนะครับคุณสาธิตศรีโมดไหม ชื่อสาธิตศรีโมดหรือไม่นะแต่เห็นคำว่าสาธิตเนาะเออเห็นไหมทุกคน โอ้โหนะครับขนาดรถติดๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่จะเป็นด้านขาออกนะครับวันศุกร์รถก็ บันเทิงอยู่แล้วนะครับอืมแต่ตำรวจจราจรสน.เดี๋ยวกลางกลางคืนไม่รู้ว่ามีไหม แต่คิดว่ามีนะอันนี้แต่เราไม่ยืนยันแล้วกันแต่คิดว่ามีนะครับแต่กลางวันนี่โอ้โหนะครับท่านผู้ชมอันนี้สุดคำบรรยายจริงๆนะครับสวัสดีพี่บรรเจิดครับสวัสดีครับ
เป็นสอนอนี่ขยันที่สุดนะ
โอ้โหขยันครับนะ
โอ้ขยันมากครับ
ถือว่าขยันขันแข็งมาก ติดถือว่าผมให้อันดับหนึ่งนะ
โอ้โหอันดับหนึ่งนะผมให้อันดับหนึ่งนะสนพระโขนงเนี่ยนะครับ
ใช่ไหมพี่มานะ ให้อันดับหนึ่งเนาะ
ครับเลยครับผมบอกเลย
ที่ขยันนะครับ การจราจรนี่ผมไม่รู้ว่านโยบายของผู้กำกับคืออย่างไร รถจะติดขัดแค่ไหนคุณดูเอานะครับนะ อ่าดูเอาแล้วกันให้ทุกคนดู โน่นครับเห็นไหม
ครับผมบีบใจลั่นแล้ว รถข้างหลังไปไม่ได้มันติดนะครับนะ
เออ รถติดครับเป็นชั่วโมงที่จะเร่งด่วนแล้วนะ เออชั่วโมงนี้ก็ บ่ายสามแล้วบ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วนะครับแต่ตำรวจก็มาตั้งด่านนะครับ
เป็นคนพ้นอยู่เลย
โอ้โห
เดี๋ยวชัด
อาชายชุดดำไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ อืม นี่ครับ นี่มีคำว่าโปลิสนะครับมีคำว่าโปลิสนะ มีคำว่าโปลิสนะแต่หมวกกันน็อกไม่สวมนะครับนะไม่จับกันไม่จับกันโอ้โหไม่จับกันนะครับเสื้อโปลิสอยู่ข้างหลังขี่ออกจากโรงพักครับแต่ตำรวจไม่โบกครับไปโบกแต่ชาวบ้านแบบนี้ก็ได้หรือ โอ้โหนะครับท่านผู้ชม ช่วยกันแชร์นะครับคนละไม้คนละมือ ที่เป็นพวกตัวเองหรือไม่เนี่ยนะครับมีเสื้อคำว่าโปลิสอยู่ด้านหลังแต่ไม่โบกครับแต่จับชาวบ้าน นี่หรือครับนะกฎหมายคุณใช้บังคับกับใครนะครับ นะดูนะครับ นาทีที่สี่นะครับนาทีที่สี่แล้วกันนะครับย้อนดูได้นะครับ นะเราไม่อยากจะใช้คำว่าสันดานนะครับนะไม่อยากจะใช้อย่างนั้นเออ ขี่รถนะครับ อ่าด้อมๆมองมองผมนะครับเมื่อกี้นี้ผมก็นึกว่าเป็นเป็นใครเมื่อกี้พี่เห็นไหมเมื่อกี้นี้
อ่าที่ไปจอดมองนะ
ไม่เออไปจอดมองผมอยู่บริเวณตรงนี้นี่มองผมอยู่ตรงนี้นะครับแต่แต่เสียใจนะครับกล้องบันทึกภาพไว้แล้วนะครับตำรวจสองนายเนี่ยไม่จับเลย
ใช่
จับแต่ชาวบ้านครับคืออะไร
น็อกไม่ใส่นะ
เออหมวกกันน็อกไม่ใส่
ขี่ออกไปจากสอนอด้วย
เออนะครับ ทำไมครับบังคับแต่ประชาชนหรือทำไมเนี่ย ไม่อยากจะใช้คำว่าสองสองจุดจุดจุดแล้วกันนะครับนะเออ เออเห็นไหม ที่เป็นพวกตัวเองนะครับทำไมไม่จับ นะมีกฎหมายไหมครับรองรับไหมไม่ไม่สวมหมวกกันน็อกอ่ะ เออ โอ้โหขยันเสียเหลือเกินนะครับการจราจรนี่โคตรติดนะครับนี่ยาวจนจะถึงตูดตำรวจแล้ว
การจราจร
<laughs> นะครับการจราจรเนี่ย จะถึงตูดตำรวจแล้วนะครับนะแต่ก็ยังโอ้โหงามหน้างามตาสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆเลยนะครับนะ
ครับ
โอ้ยมันเกินคำบรรยาย
จราจรแล้วช่วงนี้ครับ
เอออำนวยความสะดวกเป็นไหม พี่น้องนะครับนะพี่น้อง พี่น้องชาวย่าน พระโขนงนะครับนะ ร้องมานะครับพี่น้องก็คือพี่บอยนั่นแหละร้องมาว่ามีไหมเออกลางกลางวันมีไหมนี่ครับมีมีนะครับท่านผู้ชม ดูครับ การจราจรติดจนยันจะตูดนะครับยังยังจะตั้งนะโอ้โหนะครับนะ สุดยอดจริงๆนะครับผู้กำกับสน.พระโขนงเนี่ยมีลูกน้องดีๆมากครับที่ทำงานขันแข็งโอ้โห
ให้เลยลำดับหนึ่งเลยครับ
ยกให้เลยนะครับสน.นี้ เออเห็นไหมชายชุดดำนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้ก็มีชายชุดดำ
ก็ฝากพี่น้องครับใช้ด้วยความสุภาพนะอย่าไปด่าทอนะ
อ่า เอออย่าไปด่านะครับนะ
อย่าไปด่าทอ
เห็นไหมครับชายชุดดำครับไหนบอกว่าไม่มีชายชุดดำไม่อยู่ด่าน ถ้าถ้าจะมาปฏิบัติหน้าที่นะครับควรที่จะตั้งแต่งตัวให้มันเต็มยศนะครับถ้าเป็นตำรวจก็แต่งตัวให้มันเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ประชาชนเขาก็ จะไม่เคลือบแคลงสงสัยนะครับในการทำงานเห็นไหมครับชายชุดดำให้ดูนะครับนี่คือ ผู้กำกับนะครับเรียนท่านผู้กำกับแบบออนไลน์แล้วกันนะครับแล้วก็เรียนท่านผู้การแล้วกันสำหรับนี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวมุมนี้มันไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูดูดูมุมนี้แล้วกันเดี๋ยวนะครับ ชายชุดดำมี มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับนะ ให้ดูให้เห็นนะครับ อืม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็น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 ชายชุดดำไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นั่นไม่ใช่ชุดตำรวจนะครับนี่ชุดตำรวจก็คือมีเสื้อสะท้อนแสงนะครับนี่ แต่ชายชุดดำนะครับเป็นใครคุณมาทำอะไรอยู่ในด่านนะครับตำรวจกลุ่มนี้บอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะเออ จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับ ยังมีคดีที่เกิดขึ้นกับสน.นี้นะครับ มีตำรวจที่แต่งตัวเป็น โอ้โหเป็นพนักงานสอบสวนไหมอ่าพี่บอยได้แจ้งความดำเนินคดีนะครับขณะนี้คดียังไม่คืบนะครับ เออมันแปลกๆนะครับท่านผู้ชม อ่ามีคำว่าโปลิสด้วยนะครับเมื่อกี้นี้นาทีที่ประมาณสี่แล้วกันนะครับออกมาจากสน.ไม่ ไม่สวมหมวกกันน็อกแต่ตำรวจไม่จับครับนะผ่านหน้าตำรวจเฉยนะครับทำเป็นมองไม่เห็น เออผ่านหน้าตำรวจไปเฉยนะครับ เออไม่อยากจะใช้คำว่าสันดานนะเออไม่อยากจะใช้แบบนั้นนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องก็อย่าคอมเมนต์แบบ แบบรุนแรงเนาะเออเดี๋ยวป้องกันการฟ้องร้องกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ซูมได้ไหมครับซูมได้ครับซูมได้เดี๋ยว อ่าซูมใกล้เข้าไปมันก็
ตำรวจไหม ป้ายทะเบียนไม่ใส่
อ่ามีอีกไหม
เห็นไหมนี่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 
อ่า
เห็นไหม
เห็นไหม
หมวกกันน็อกไม่ใส่อ่ะดูดูได้จะผ่านได้ไหม
ทุกคน นี่
จะผ่านไหม
รถรถออกจากสน.ไหมพี่เน่เน่เน่
ไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่จอดอยู่สองอาออกไปทางไหนไม่จอดอยู่บริเวณนี้
นี่รถรถมีแต่มีคำว่าโปลิสนะมีคำว่าโปลิสนะ
อ่า ใช่แล้วตำรวจไหม
อ่าแต่มีคำว่าโปลิสอยู่อยู่อยู่เห็นไหมบริเวณตรงนั้นอ่ะ
น้องดูแล้วกัน
ตรงที่ผู้หญิงอ่ะ
มากับเสื้อเหลืองครับมากับเสื้อเหลืองแล้วก็ผู้ชายนะครับน่ะเห็นไหม
อ่า
เห็นไหมตรงคันนี้ อ่าเดี๋ยวดูครับว่าจะขี่ออกไปว่าจะโดนไหมครับนะ
อ่าดูไปพร้อมๆกันนะครับรถคันนี้นะครับรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่มีคำว่าโปลิสไหมอยู่ตรงนั้นอ่ะ ฮะ นี่อยู่หน้าอยู่หน้าจุดตรวจเลยนะ นะครับดูครับว่าพอเขา เอ่อซื้อของเสร็จนะครับเขาจะ ผ่านได้ฉลุยไหมอ่าชมไปพร้อมกันนะครับทุกคน
เดินเดินเดินอ่าไป ไปไปแต่เดิน
อ่าเดินเดินไปแล้วเออดูว่าจะรอดไหม
ครับนี่ครับนะ
อ่า
จะรอดไหมหมวกกันน็อกทะเบียนไม่ใส่
อ่าดูครับทะเบียนไม่ติดนะครับ
จับไหม อ่าดูนะครับท่านผู้ชม
อ่าชม
ไปแล้วครับ
โดมดูครับดู
ไปแล้วเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมครับ
ไม่เรียกครับทุกคนเรียกไหมเรียกไม่เรียก
ไปจอดนู่นครับไปจอดรับตรงโน้นเห็นไหม
อ่าจอดไหมเรียกไม่เรียกเห็นไหม
ไปจอดเพื่อเหลือรับตรงโน้นนะครับโอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชม
โอ้โหนะครับ ตีต่อหน้าต่อตานะครับออกจากสอนอไหมพี่มานะออกจากสอนอไหมคันนี้
ใช่ครับมาจากนี่ครับจอดสน
โอ้โหนะครับดูครับท่านผู้ชม
นะครับนู่นไปไปนู่นครับเห็นไหม
ดูครับผู้หญิงผู้หญิงนะครับเสื้อเหลืองๆอ่ะนะอ่าเรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเรียบร้อยเป็นไง ท่านผู้ชมนี่ครับ
ถามว่าเห็นไหมผ่านโอ้โหอุกอาจมากเลยนะกล้ามากนะ
นี่ครับนี่
โอ้โหนะครับท่านผู้ชม
ไม่ด่านี่ครับจอดนี่จอดนี่ครับนี่
นี่แหละครับสองคันแล้ว
ใช่
สองคันแล้วสุดยอดจริงๆตำรวจสอนอนี้
นี่ไงครับท่านผู้ชมนี่ครับนะกฎหมายครับ
เห็นไหม ไป ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนตำรวจไม่จับ โอ้โหนะครับท่านผู้ชม แชร์ให้โลกรู้นะครับนะให้โลกรู้เลย
แชร์ให้เขารู้เลยครับว่ากฎหมายเขาใช้เท่าเทียมกันนะครับคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านนะ
โอ้โห โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อเลยครับมันจะเกิดขึ้นผืนแผ่นดินไทย อบรมมาอย่างดี
ไม่ดูนะครับนะ อ่ากฎหมายต้องใช้เท่าเทียมกันนะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ไปจับจากประชาชนอย่างเดียวนะครับ นะครับอ่าดูนะครับ
สอนอพระโขนงครับสอนอพระโขนง
ขนม
นะครับนี่ครับ ต่อหน้าต่อตาตำรวจไม่จับ
เออ ต่อหน้าต่อตาครับ
ซื้อของอยู่ร้านนี้นะครับเห็นไหม
ซื้อของมาร้านนี้เลย
อ้าวพี่บอกว่าอยู่ในนี่หน้าสอนอครับนี่
ครับ
นี่ เอากันให้ชัด
นี่ครับหน้าสอนอชัดเลยครับนี่ครับ
ตอนนี้การจราจรติดขัด นะครับยาวจะถึงตูดตำรวจแล้วครับที่ ตำรวจหุ่นดีๆนี่ครับนะเออเห็นไหมครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยครับ <laughs> โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับเห็นไหมเห็นไหมชายเนี่ยเนี่ยชายชุดดำเนี่ยเห็นไหมครับนี่นำเขามาเนี่ย
การที่จามเข้ามาครับ
เออ นำเขามาเนี่ยครับ มีการตรวจค้นไหมอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมชายชุดดำนะครับนำมาทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้
ครับ
นะครับพร้อมใบใบอะไรอ่ะนะ โอ้โห ดูดีครับ
กล้องบอดี้คาเมล่าก็ไม่มีเลยเนี่ย
ไหนครับ มีไหมมีกล้องไหมมีกล้องไหมจะไม่แต่งตัวตำรวจจะมีกล้องได้ยังไงอ่ะ เห็นไหมพาเขาเข้าไปครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับนะตำรวจสอนอนี้นะครับผม
ประชาชนผมสงสัยครับ
คือผมไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้เรื่องราวแบบนี้นะครับไม่ค่อยเจอเออไม่ค่อยเจอเลย โอ้โหนะครับ นี่ครับยาวจะถึงตูดแล้วครับนะตอนนี้ถึงตูดแล้วนะ
โอ้ครับยาวอยู่แล้วอ่ะ
เออ อำนวยความสะดวกเป็นไหมรู้รู้จักไหมอำนวยความสะดวกอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับรถติดยาวมากนะครับแต่ยังใจเย็นอยู่นะครับนะ ยังแบบกระจิตใจกระจิตกระใจแบบตั้งจุดตัวดีโอ้โหนะครับ
จะเกิดเรื่องหน้าหน้าแล้ว
พี่น้องเอ้ยนะใครมาชมแล้วก็ นะด้วยความสุภาพอย่าไปด่าตำรวจนะ
โอ้
วันนี้
จริงครับ
มีโอกาสนะครับมาประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคนใส่ใจเรื่องกฎจราจรนะครับทางสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมเราเนี่ยครับวันนี้เรามาสรรสร้างสังคมไปด้วยกันนะครับนะอืม ใครที่ไม่พร้อมก็อย่าหามาแล้วกันนะครับให้มันพร้อมก่อนใช่ไหมพี่มณะ
ใช่ถูกต้องครับ
สวมหมวกกันน็อกให้มันพร้อมถ้าไม่พร้อมนี่คุณโดนแน่ๆนะครับ
ขณะพร้อมเขาก็เรียกนะครับตรวจค้นนะ
เออแต่พอมาเป็นพวกพวกตัวเองอ่ะ
อ่า
อ่าถามว่าพวกตัวเองไหมล่ะออกจากโรงพักอ่ะ
เห็นป่ะเขาใส่หมวกกันน็อกครบครับเขาตรวจครบเลยนะผู้หญิงเขายังตรวจเลยเห็นไหมน่ะเห็นไหม
เออ นี่ เน้นๆนะครับตอนนี้รถมอไซค์
ผู้หญิงเห็นไหมครับน่ะ นะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้เป็นยุค
ผู้หญิงก็โดนนะครับนะ
พี่หนูไหมนะครับฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่แล้วกันนะครับนะฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่แล้วกันสนนี้ขยันเสียเหลือเกินนะครับคุณจะมอบรางวัลอะไรให้ก็ ให้รีบมอบนะครับนะยังอยู่เป็นรัฐบาลอยู่เนาะ
นะครับ
เออไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ขณะที่เขาใส่ ครบทุกอย่างนะครับนะ
จากรัฐบาลไหนนะครับสนนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับยังเหมือนเดิมเห็นไหมการการจราจรนะครับทุกคนดูสิครับ
นะ
อืมหืม
ร้อยครับ
อ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับทุกคน อ่าใครที่ติดตามแล้วก็เข้าไปนะครับในบ้านฟ้าได้นะครับ อืมเราจะให้ทุกคนได้ดูกันทั้งสองทั้งสองบ้านเลยเนาะทุกคนใครที่เข้ามาก็ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ฝากจุดตรวจจราจร